Vangineer Engineer ที่กลายพันธุ์อย่างผิดรูปและรุนแรงจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสุดประหลาด ด้วยรูปร่างที่แปลกประหลาดและพฤติกรรมก้าวร้าวและรุนแรงทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งใน Freak ที่อันตรายและน่าหวาดกลัว ลักษณะภายนอกนะครับ เขานั้นมีใบหน้าที่หดและบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ บางเวอร์ชันนะครับ เขาเปรียบเสมือน Serverblight เลยแหละครับ เสียงพูดที่เปล่งออกมาคล้ายเสียงคำรามหรือเสียงโหยหวนมากกว่าคำพูดจริงของเขานะครับ ต้นกำเนิดและที่มาของ Vangineer เนี่ยเกิดจาก Engineer ที่ติดเชื้อหรือถูกกลายพันธุ์ด้วยสารลึกลับ เช่นออสตาเรียม แร่โลหะที่มีพลังสามารถเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายและสมองของมนุษย์ให้กลายพันธุ์ได้ มาในส่วนพลังและ skill ของเขาหลังจากการกลายพันธุ์นะครับ เขาสามารถแยกร่างงอกแขนขาใหม่ได้นะครับ นั่นคือการ regeneration ตัวเองนะครับ เขามีพละกำลังแรงอันมหาศาล และ skill การยิงเลเซอร์จากดวงตานะครับ ผมได้ทิ้งความคิดเห็นส่วนตัวไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถมาเสริมกันได้ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ